สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับช่อง LOTTODUCK วันนี้เรามีค่าคำนวณสูตรหวย 2 ตัวบนมาฝากกันค่ะ โดยใช้แนวทางทั้งหมด 4 งวด สูตรของเราเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สูตรคำนวณหวย 2 ตัวบน วิธีการคำนวณเราจะใช้รางวัลที่ 1 นะคะ แล้วก็เลข 2 ตัวล่างมาคำนวณค่ะ โดยวิธีการคำนวณมีดังนี้นะคะ เราจะใช้รางวัลที่ 1 ของงวดที่ 16 ธันวา 2564 มาคำนวณค่ะ โดยวิธีการคำนวณนะคะ เราจะใช้หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 นะคะ มาบวกกับหลักหน่วยของรางวัลที่ 1 ค่ะ แล้วก็บวกต่อด้วย 5 คงที่ หาหลักหน่วยกันนะคะ เราจะใช้หลักหมื่นของรางวัลที่ 1 มาบวกกับหลักพันของรางวัลที่ 1 นะคะ แล้วก็บวกต่อด้วยหลักหน่วย แล้วก็บวกต่อด้วย 1 คงที่ค่ะ เรามาเริ่มดูวิธีการคำนวณกันเลยนะคะ วิธีการคำนวณค่ะ เราจะใช้ 3 บวกกัน 2 ครั้ง บวกต่อด้วย 5 1 ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย 5 คงที่ค่ะ 3 บวก 3 บวก 5 บวก 5 เท่ากับ 16 ค่ะ เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ หาหลักหน่วยกันนะคะ เราจะใช้ 3 บวก 9 บวก 5 บวก 1 ค่ะ มาดูการคำนวณนะคะ 3 บวก 9 บวก 5 บวก 1 ค่ะ ได้เท่ากับ 18 ค่ะ เอาแค่หลักหน่วยคือ 8 เลขที่จับคู่ได้คือ 68 นะคะ รางวัลที่ออกนะคะ 2 ตัวบนก็คือ 68 2 ตัวล่างก็คือ 36 ค่ะ 68 ของเราก็เข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้รางวัลที่ 1 ของงวดที่ 30 ธันวา 2564 มาคำนวณนะคะ วิธีการคำนวณของเรานะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าสูตรของเรานะคะ เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรอาจจะหลุดบ้างหรือว่าอาจจะเข้านะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรามาเริ่มดูการคำนวณกันเลยนะคะ เราจะใช้ 1 บวกกัน 2 ครั้ง บวกต่อด้วย 8 1 ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย 5 คงที่ค่ะ วิธีการคำนวณค่ะ 1 บวก 1 บวก 8 บวก 5 ได้เท่ากับ 15 ค่ะ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 5 ค่ะ ต่อไปค่ะ หาหลักหน่วย เราจะใช้ 1 บวก 9 บวก 8 บวก 1 คงที่นะคะ วิธีการคำนวณค่ะ 1 บวก 9 บวก 8 บวก 1 นะคะ ได้เท่ากับ 19 ค่ะ คำนวณได้นะคะ เอาแค่หลักหน่วยมาก็คือ 9 จับคู่ได้คือ 59 ค่ะ รางวัลที่ออกนะคะ 2 ตัวบนออก 59 2 ตัวล่างออก 92 เลข 59 ของเราก็เข้าไปอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ งวดที่ 17 มกราคม 2565 ค่ะ วิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะหาหลักสิบกันก่อนนะคะ เราจะเอา8บวกกัน2ครั้ง บวกต่อด้วย9 1ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย5คงที่ วิธีการคำนวณ8บวก8บวก9บวก5นะคะ ได้เท่ากับ30 เอาแค่หลักหน่วยมาคือ0ค่ะ ต่อไปหาหลักหน่วยกันค่ะ เราจะใช้8บวก0บวก9บวก1คงที่นะคะ วิธีการคำนวณค่ะ8บวก0บวก9บวก1นะคะ ได้เท่ากับ18ค่ะ เอาแค่หลักหน่วยมาคือ8ค่ะ เลขที่จับคู่ได้คือ08ค่ะ รางวัลที่ออกนะคะ บนออก08ล่างออก30ค่ะ08ของเราก็เข้าไปอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูงวดของวันที่1 กุมพาพันธุ์ 2565 กันนะคะ วิธีการคำนวณค่ะ 4 บวกกัน2ครั้ง บวกต่อด้วย8 1ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วย5คงที่ค่ะ วิธีการคำนวณนะคะ4บวก4บวก8บวก5นะคะ ได้เท่ากับ21ค่ะ เอาแค่หลักหน่วยคือ1ค่ะ ต่อไปค่ะ หาหลักหน่วยนะคะ4บวก4บวก8แล้วก็บวก1คงที่นะคะ ลืมเขียน นี่ค่ะ ก็บวก1คงที่นะคะ วิธีการคำนวณ4บวก4บวก8บวก1นะคะ ได้เท่ากับ17ค่ะ ยกแค่หลักหน่วยมาคือ7ค่ะ เลขที่เราจับคู่ได้คือ17นะคะ งวดของวันที่16 กุมพาพันธุ์ 2565 นะคะ เลขที่คำนวณได้คือ17ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้สูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องLOTTODUCKของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ